American akita คุณภาพระดับประกวด Show Quality และเลี้ยงเล่น Pet Quality นั้นมีความแตกต่างกันในด้านมาตรฐานสายพันธุ์ และลักษณะทางกายภาพโดยความแตกต่างที่สำคัญมีดังนี้ มาตรฐานสายพันธุ์ American akita คุณภาพระดับประกวดจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์ที่ระบุโดย เอ เค ซี หรือ เอฟ ซี ไอ ซึ่งครอบคลุมถึงลักษณะทางกายภาพและนิสัยของสุนัข ดังนี้ ลักษณะทางกายภาพ ต้องมีโครงสร้างที่สมส่วนแข็งแรงและสง่างาม มีขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสม มีสีสันและลวดลายที่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ นิสัย ต้องมีนิสัยร่าเริงรักเจ้าของและเข้ากับคนง่าย ไม่ควรก้าวร้าวหรือขี้กลัว American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นนั้นอาจมีลักษณะไม่ตรงตามมาตรฐานสายพันธุ์ เช่นมีขนาดหรือน้ำหนักที่ไม่เหมาะสม มีสีสันหรือลวดลายที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ หรือมีนิสัยก้าวร้าวหรือขี้กลัว ลักษณะทางกายภาพ American akita คุณภาพระดับประกวดจะมีลักษณะทางกายภาพที่สมบูรณ์แบบกว่า American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นดังนี้ โครงสร้าง โครงสร้างจะต้องสมส่วนแข็งแรงและสง่างาม American akita คุณภาพระดับประกวดจะมีโครงสร้างที่สมส่วนกว่า กล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าและท่าทางที่สง่างามกว่า American akita คุณภาพเลี้ยงเล่น ขนาดและน้ำหนัก American akita คุณภาพระดับประกวดจะมีขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสมตามมาตรฐานสายพันธุ์ American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นอาจมีขนาดหรือน้ำหนักที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป สีสันและลวดลาย American akita คุณภาพระดับประกวดจะมีสีสันและลวดลายที่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นอาจมีสีสันหรือลวดลายที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ ราคา American akita คุณภาพระดับประกวดจะมีราคาสูงกว่า American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นเนื่องจาก American akita คุณภาพระดับประกวดจะต้องได้รับการเพาะพันธุ์โดยผู้เพาะพันธุ์ที่มีประสบการณ์ และมีมาตรฐานการผลิตสูง สรุป American akita คุณภาพระดับประกวดและเลี้ยงเล่นมีความแตกต่างกันในด้านมาตรฐานสายพันธุ์ และลักษณะทางกายภาพ American akita คุณภาพระดับประกวดจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานสายพันธุ์ที่ระบุโดย เอ เค ซี และมีโครงสร้างลักษณะทางกายภาพและนิสัยที่สมบูรณ์แบบกว่า American akita คุณภาพเลี้ยงเล่น อย่างไรก็ตาม American akita คุณภาพเลี้ยงเล่นก็ยังสามารถเป็นสุนัขที่ดีได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูและการฝึกฝน